อย่างงามเลย บ่ได้เกิดเป็นหมู่ โอ้ย สะออนคัก ส่ำนี้ก็ไคอยู่พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง วันนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดปวกกิกพี่น้อง เก็บปวกกิกก็มาแต่เช้า มาเก็บนำคูนาคือเก่า มาหม่องเก่าหม่องเดิมพี่น้อง เห็ดปวกกิกแต่ว่าดอกใหญ่พี่น้อง นี่หม่องละดอก บ่ได้เกิดเป็นหมู่ มีสองดอกพี่น้อง มาหาในป่ายูคาเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาคือเป็นสีขาวๆ โอ้ เห็ดอีหลี แต่ว่าหังบ่หลาย โอ้ย มีแต่สวยนี่ เก็บยากป่าหกพี่น้อง เห็ดปวก เห็ดปวก น่ะ เห็ดปวกออกแต่เมื่อวาน เห็นมาเก็บเมื่อวานนี่ก็บ่ได้ดอก เพราะว่ามันบ่ทันได้บาน ป่าหกพี่น้อง ป่าหกสิเก็บบ่ได้เลย ดึงเอาก็ได้ พอได้อยู่ บ่ได้กลนยาก คือหมานแท้ยายมื้อนี้ โอ้ย สะออนเด้ โอ้ ตื่นเต้น ตื่นเต้น บ่คิดว่าสิได้เห็ดปวก เนี่ย ป่าหกจักหน่อยพี่น้อง โอ้ย ดอกเห็ด เห็ดกำลังออก ปาดโธ่ หมานคักแท้ว่ามัน หมาน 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 ป่าหกยังเห็นเห็ด อย่างงามเลย อุ้ย อุ้ย ดึงแฮงโพด ดีใจอย่างใหญ่ ยายได้เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย โอ้ย พี่น้อง ยายได้เห็ดปวกหนุ่มๆ โอ้ ตื่นเต้นคักปานนี้ โอ้ย สะออนคัก อุ๊ย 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 พุ้นน่ะพี่น้อง ป่าฮกจะเก็บยากจักหน่อยพี่น้อง มันคือมีสองดอก โอ้ โอ้ย พี่น้อง ฮากขาดเบิดแล้ว ปวกเป็นเห็ดที่แซ่บที่สุดพี่น้อง ในบรรดาเห็ด มันหวาน โดยเฉพาะป่นกิน ซุปกิน อุ้ย บ่ได้ขาซ้ำ พี่ อุ้ย พี่น้อง หม่องนี้หังเกิดก่อน ก็สิเฒ่าแล้ว นี่นะ เฒ่าแล้วก็มี โอ้ย เห็ดเกิดแต่เมื่อวานนะ โอ้ย เฒ่าหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย เห็ดจนสิวายแล้วพี่น้องเอ้ย หม่องนี่ โอ้ย คงบ่ได้แล้วล่ะ ตรงนี้มันสิออกก่อน เลือกเอาแต่ดอกที่มันได้พี่น้อง ดอกมันแข็ง โอ้ย แต่มันงามคักบาดเนี่ย โอ้ พี่น้อง อยากล่าโรยล่าแล้วมอง บ้านนี้ยายก็ว่าสิมา มันบ่มีผู้เอาหลานพี่น้อง หลานบ่ได้ไปโรงเรียนเมื่อวาน ไปอยู่เอาหลาน เห็ดป่นละบาดนี้ เห็ดดอกบานๆ นี่ดึงเอา ดึงเอาเลย ดอกบานๆ เห็ดเปื่อยถิ่มเบิดพี่น้อง เป็นกะต่าพุ้นละอยู่นี่บ่ได้เอา เน่าถิ่มเบิดเลย โอ้ย อย่างงามเลยหมู่นี่ หายากพี่น้อง ใบไม้หลาย หก ถ้าบ่บานก็บ่เห็น คันบานจั่งเห็น โอ้ย เห็ดนะ จนสิเฒ่าไปแล้ว ส่ำนี้ก็ไคอยู่พี่น้อง อันยายเก็บมาผ่านมาบางขณะ โอ้ย มีแต่ดอกเฒ่าๆ ถิ่มเบิดเอาโลด บ่ได้ฮอด บ่ได้เห็ดเลย ส่ำนี้ก็พอป่นได้อยู่ พอได้ป่นอยู่ ใบไม้ปก เอาละจ้ะพี่น้อง มื้อนี้อีสานบ้านดุงกับยาย พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ด เห็ดปวกเก็กพี่น้อง ได้หลายเติบ ได้เต็มกะต่าพุ้นละ ทั้งเทิงนี่มีแต่ดอกบานๆ พี่น้อง ป่านั่นดอกบานแถวเต็มเบิด ได้แต่เขาที่แรก ดอกสีหนุ่มๆ นี่ยายก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแด่ หาลางดอก หาลางหมู่ก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้อง ป่ารกซะเหลือเกิน ป่ายูคา ป่าผักขาดรก ต้องหาพีเอาเขายังสิได้ ให้พาเข้าบ้านก่อนมื้อนี้